ให้ฟังพี่มิ้งกันนะนี่ให้พูดอย่างงี้ให้พี่หนึ่งพูดอย่างงี้
อ๋อ
เออได้ป่ะพี่หนึ่งฟัง
ได้
เอามาเอาหนึ่งพร้อม
พร้อม
ให้มันมันด้วยนะ
มือด้วยกับมือด้วย
หนึ่งพร้อม
พร้อม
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 พร้อมแล้วก็ก่อนดิไม่พร้อมเลยก็ก่อนดิ ไม่คึกเลย ลองไป
แดแดแด
ลองไปลองไปลองไป
แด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 
ลองไป ไม่ใช่ให้นั่งนะให้ย่องไปไม่ให้นั่งนะ
ไอ้ที่แดไอ้แดนี่ไอ้พวก
นะนะ
ลงกันเลยแด
หนึ่งพร้อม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  พร้อม พร้อม พร้อมเฮ้ย แบงค์ให้
อีกแล้ว อีกแล้ว
เพื่อนมันเป็นเสาให้มันดิ เพื่อนมันเป็นเสาให้มันดิ เออเพื่อนเป็นเสายืนหันหน้ามาอย่างงี้ เออ เอาหนึ่งพร้อม
โทรศัพท์พี่ไอ้
ดูเสาไว้พร้อม
พร้อม
พร้อม พร้อม พร้อมเฮ้ย รูดด้วย เออมา ไปอยู่ด้วยกันไป